ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ไปเดินตลาดพระมานะครับ ได้พระอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันนะครับ องค์แรกเลยนะครับ นี่ครับ รูปหล่อบูชานะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นพระใหม่นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับใหม่มากนะครับส่วนใต้ฐานนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับ เอาไว้สำหรับวาง หน้ารถได้นะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองกระดัน นะครับแล้วก็ ชันมากนะครับได้มาองค์นี้องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับว่าที่ไหน ไม่ทราบที่นะครับ แล้วก็อุ้ยหลวงแล้วก็องค์ต่อมานะครับพระกริ่งนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับหรือหลวงพ่อโตครับผมว่า แล้วก็องค์นี้นะครับหลวงพ่อเต๋นะครับปีสองห้าศูนย์สองนะครับ องค์นี้ห่วงเชื่อมนะครับนี่นะครับหูเชื่อม หูเชื่อมนะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับอันนี้ ปีสองห้าศูนย์สองนะครับ แล้วก็โดนเก๊มาสององค์นะครับตรงนี้นะครับหลวงพ่อแดงนะครับปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ไม่มีอยู่จริงนะครับ เก๊ จะไปดูเยอะครับแล้วก็ปู่แย้มครับปู่แย้มก็เริ่มมีเก๊นะครับตอนนี้ เก๊ระบาดนะครับ เริ่มเก๊แล้ว ครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ก็ขอบารมีหลวงพ่อเต๋นะครับขอให้ท่านประสบพบกับความแข็งแรงความเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโชคมีลาภนะครับ สวัสดีครับ